6 ข้อดีของการดื่มน้ำเปล่าที่คุณอาจไม่เคยรู้ 1. การดื่มน้ำจะช่วยให้ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ช่วยให้อวัยวะต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. ดื่มน้ำตอนเช้าจะช่วยให้สมองของเราเนี่ยได้รับการกระตุ้นหลังจากตื่นนอนนะจะช่วยเพิ่มสมาธิในการเริ่มวันใหม่ของเราได้อีกด้วย 3. ดื่มน้ำก่อนทานอาหาร 30 นาทีจะช่วยให้ทานอาหารได้น้อยลง และย่อยง่ายยิ่งขึ้น 4. ดื่มน้ำระหว่างมื้ออาหาร ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการลดน้ำหนัก สำหรับใครที่อยากลดน้ำหนักนะ การดื่มน้ำเนี่ยมีส่วนช่วยในกระบวนการเผาผลาญของพวกไขมันเนี่ยได้อย่างดี 5. การดื่มน้ำในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย มีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงของโรคที่เกี่ยวกับพวกหลอดเลือด ความดันโลหิตสูง และกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เพราะน้ำนั้นจะเข้าไปช่วยลดความหนืดข้นของเลือด ช่วยระบบไหลเวียนของโลหิต ทำให้เลือดเนี่ยของเราเนี่ยไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น 6. การดื่มน้ำช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื่นนะ และก็มีสุขภาพที่ดี ใครเห็นเป็นประโยชน์กดหัวใจเม้นแชร์ให้ด้วยนะครับ